ลาบหมูจักบาทปวด
30 บาท
ไม่ได้หลายเลยวะ
ถุงสุดท้ายมั้ง
หมูกรอบเลย
อืม
ไอ้ดองน่ะ
อืม
คือจอมอยู่ดิ ต้องตีนะมันแจ๊
จะต้อง
เตะว่ามัน เตะดิเตะ
มันบ่มีไม้โทเลยล่ะ
ต้องเตะ
อืม
เอิ้นเตะเธอ เออก็เป็นปลาวุ้นจิ้น
เอาเพื่อเห็นอันนี้เป็นอันเดียวกันดิ ที่มันหนังในติ๊กต็อกมัน
อืม
ที่บวนมันตัวมึง
มึงแค่บ้าน
อีแท้บ่ะ ดีวันมันตัว
แค่บ้านเป็นซีรีส์
นั่นหาดูท้องห้ามกับป่านี่ภาคสองครับผมครับ
อืม
อืม
ตัวถึงจริงคืออย่าง
ผู้ว่าไทยบ้านเอาภาษาอินดีไหม บ่จากป่านี่ท้องคำหรอก
แต่กูยังไม่รู้
นั่นแหละจุดกำเนิดของไทยบ้านของแท้
งงยางงยางเลย
ใช่เลยนะครับ เปิดนะครับเปิดมาเลย เมื่อพอกระแสไป ใช่ไหม
จะดูดิดูดิจะดูปลาบู่ทอง โคตรหมาสิแห่มึงเอ้ยไปกดออกเฮ้ยไป
กลายเป็นปลาบูสีทอง เป็ดน้อยได้อมเกล็ดของแม่ปลาบูเอาไว้เทวดาแถวนั้นจึงบันดาลให้แม่ปลาบูมาเกิด
มึงมาสิเบิ่งว่าเป็นนางอันนี้เด้อ
อ้าว
เป็นต้นโพ
คุณมาฟังหนึ่งเนี่ย
นางเอื้อยได้เกิดใหม่เป็นนกแขกเต้าถูกน้องสาวจับ
อันนี้เขาแต่เตรินแต่เตริน
ให้ไหลมัน
ถอนขนจนหมดตัว หวังจะต้มกินแต่โชคดีครับที่มีพวกหนูมาช่วยเลี้ยงดูนางเอาไว้
เขาชอบภาพ AI ที่เขาสร้างขึ้นมา
โอ้ 17 นาทีอยู่เลย
อะไรนะ
มา
สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับ สงสารนางเอื้อยกำพร้าพร่ำเรียกหาแม่ปลาบูทองเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องราวของปลาบูทองมา
เนี่ยนั่ง เฮ็ดจั่งใดอยู่วิดีโอแบบ
ลาบเลย
บ้างแล้วนะครับแต่ผมเดา
เออว่า
ก็เก่งว่าอยู่ ฮัลโหลยาย
จากที่นางเอื้อยเป็นกำพร้าแล้วชีวิตของนางเป็นยังไงต่อเกิดอะไรขึ้นกับแม่ปลาบูทองของนางเอื้อยบ้างว่ากันว่านางเอื้อยเนี่ยได้ตายไปแล้วแต่ก็กลับมาเกิดใหม่เป็นนกแขกเต้าชีวิตของสองแม่ลูกเนี่ยจะลงเอยยังไงเรื่องราวจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องนิวดีและยังไม่ได้กดติดตามก็
คิดถึงการ์ตูนช่องสามเนาะ
กินผัก
ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้
ทำไมกินผัก
ปลาบูทองเอานี่ออกไหม
แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว
ปลาบูทองสโนน้อยเรียมงามเหมือน เป็นการ์ตูน
C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมณชานเมืองพาราณสีมีชายคนหนึ่งครับ
3D แต่ก่อน
ปาราณสีจะร้อน
ชื่อว่าธารกะเขามีอาชีพจับปลามาขายในตลาดธารกะเนี่ยเป็นคนที่ขยันมากๆเวลาที่เขาออกไปหาปลาแต่ละครั้งก็จะได้ปลากลับมาเต็มเรือเวลาเอาปลามาขายในตลาดก็จะมีคนมาแย่งกันซื้อจนหมดอย่างรวดเร็วเพราะปลาของเขาสดใหม่ทุกวันนานวันเข้าเนี่ยเขาก็กลายเป็นเศรษฐี
ยาพระราศียันเหรอ ท้องเลย
เศรษฐีธารกะเนี่ยนะครับมีภรรยาหนึ่งคนชื่อว่านางคณิษฐาซึ่งเป็นคนที่จิตใจดีมากๆทั้งคู่คบหากันตั้งแต่ที่ธารกะยังยากจนอยู่พวกเขามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อว่านางเอื้อยเมื่อธารกะมีความร่ำรวยขึ้นแล้วก็มีสาวงามมากมายเข้ามาหาเขาจนวันหนึ่งครับเศรษฐีธารกะเนี่ยได้เจอกับนางคณิษฐีสาวสวยในหมู่บ้านแล้วเกิดรู้สึกชอบคอกันเขาจึงขอนางมาเป็นเมียเพิ่มอีกคนแล้วก็มีลูกสาวกับนางคณิษฐีสองคนชื่อว่านางอ้ายและนางอี้ซึ่งนับตั้งแต่ที่นางอ้าย
เนี่ย
อืม
เอ้า
กับนางอี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มันมาสู่ไหนวะทำไม
อืม
ครอบครัวของเศรษฐีธารกะก็ค่อยๆยากจนลงเรื่อยๆเศรษฐีธารกะเองก็หลงนางคณิษฐีมากจึงมักจะดุด่านางคณิษฐาและนางเอื้อยอยู่เป็นประจำ
มันเยอะจังวะ
อีกนาทีไม่มีแล้ว
ค่ะวันนี้เจลมาอยู่ฮ่องกงนะคะขนสกินแคร์มาเองนะคะ
อืม ไม่มีเดือดแรงไป
แต่ว่าตรงใจกับชุดอาบน้ำเขามากค่ะ เป็นเอลมิสทั้งชุดเลยค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
แปลว่าเขาชอบฟังมันอย่างหนึ่งก็คือมันชอบฉีกออกไปจากที่เราเคยได้กินมา
essence เลยค่ะเนียนละเอียดดีมากๆตัวนี้ฉันไม่พกมาไม่ได้
นี้นะคะ ก็มีคำถามจากทางบ้านนะ
เอื้อยอยู่เป็นประจำบังคับให้สองแม่ลูกเนี่ยทำงานหนักทุกวัน ในขณะที่นางคณิษฐีและลูกสาวทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย เพราะไม่ต้องทำงานอะไรเลย แต่พวกนางก็ยังคอยหาเรื่องมากลั่นแกล้งสองแม่ลูกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะพวกนางอิจฉาริษยาที่ชาวบ้านมักจะชมว่านางเอื้อยนั้นมีความงามมากกว่านางอ้ายกับนางอี้ เมื่อเศรษฐีธารกะกลับมายากจนอีกครั้งเนี่ยนะครับ เขาจึงต้องให้ภรรยาทั้งสองคนผลัดกันออกไปทอดแหกับตนทุกวันจะได้คอยช่วยหยิบนู่น
อ๋อ
อะไรเสียงหาย เอาอยู่ๆทำไมเสียงหายวะ
อืม
มันเป็นกับเขาเหรอ ลองดึงกลับไปดูว่า ไม่ใช่ละ เป็นกับเรา
เป็นกับบลูทูธ
ปลดออกเลย
ลองเปิดออกเลย
จับถอนขนจน เพิ่มอีกคน แล้วก็มีลูกสาวกับนางคณิษฐีสองคน ชื่อว่านางอ้ายและนางอี้
โอ้ยไปมองอัน นี่นะ
ซึ่งนับตั้งแต่ที่นางอ้ายกับนางอี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับครอบครัวของเศรษฐีธารกะก็ค่อยๆยากจนลงเรื่อยๆ
เออก็ฟังนิดเดียวก็ไม่ยังหรอก
เศรษฐีธารกะเองก็หลงนางคณิษฐีมาก จึงมักจะดุด่านางคณิษฐาและนางเอื้อยอยู่เป็นประจำ บังคับให้สองแม่ลูกเนี่ยทำงานหนักทุกวัน ในขณะที่นางคณิษฐี
บูดว่าของหวานน้ำมัน
และลูกสาวทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย
บ่แน่ใจแต่ว่ามัน
เพราะไม่ต้องทำงานอะไรเลยแต่พวกนางก็ยังคอยหาเรื่องมากลั่นแกล้งสองแม่ลูกอยู่ตลอดเวลานะครับ
พ่อมาใส่จะมาขึ้นเนี่ยบ่
เพราะพวกนางอิจฉาริษยาที่ชาว
เขากินก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ
ขอจุดจ้ะ
บ้านมักจะชมว่านางเอื้อยนั้นมีความงามมากกว่านางอ้ายกับนางอี้
บางทีเขากินก๋วยเตี๋ยว เขาเกิดเขากินพอเมื่อ
เมื่อเศรษฐีธารกะกลับมายากจนอีกครั้งเนี่ยนะครับ
เขาบอกกับหนักของ นอนตอนที่โรงพยาบาลเนี่ยจ้ะ
เขาจึงต้องให้ภรรยาทั้งสองคนผลัดกันออกไปทอดแหกับตนทุกวัน
ก็
จะได้คอยช่วยหยิบนู่นหยิบนี่ให้ มีอยู่วันหนึ่งครับ ตอนนั้นนางเอื้อยอายุได้7 ขวบ นางคณิษฐาได้ออกไปทอดแหกับเศรษฐีธารกะ ทั้งสองเนี่ยพายเรือไปยังหมายลับที่เคยมาทอดแหแล้วได้ปลาเยอะทุกครั้ง เมื่อมาถึงก็เริ่มทอดแหกันทันที แต่วันนี้เนี่ยเศรษฐีธารกะไม่ได้ปลาใดๆเลย นอกจากปลาบู่เพียงตัวเดียวเท่านั้น ซึ่งมันขายไม่ได้ราคา นางคณิษฐาเนี่ยนะครับ จึงขอสามีว่าจะเอาปลาบู่ตัวนี้กลับไปฝากนางเอื้อย แต่ธารกะเศรษฐีเนี่ยไม่สนใจนะครับ เขาได้โยนปลาบู่ตัวนั้นกลับลงไปในน้ำ แต่ไม่ว่าธารกะเศรษฐีจะทอดแหอีกสักกี่ครั้ง
อืม จริง
มันก็ติดปลาบู่ตัวนั้นขึ้นมาทุกครั้ง ไม่มีปลาอื่นติดแหขึ้นมาเลยแม้แต่ตัวเดียว ทำให้เศรษฐีธารกะเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดมากๆ นางคณิษฐาจึงอ้อนวอนขอเอาปลาบู่ตัวนั้นกลับไป ฝากลูกสาว จนเศรษฐีธารกะรำคาญแล้วเกิดบันดาลโทสะใช้ไม้พายทุบตีนางคณิษฐาจนจมน้ำตาย ก่อนจะพายเรือกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งหลังจากที่นางคณิษฐาตายไปแล้ว จิตสุดท้ายของนางที่คิดถึงแต่ปลาบู นางจึงได้ไปเกิดใหม่เป็นปลาบูทันที แต่เป็นปลาบูที่มีเกล็ดสีทองครับทุกคน ฝ่ายนางเอื้อยเนี่ยนะครับ
คล้ายๆตากับยาย
เมื่อถึงเวลาค่ำแล้วก็มานั่งรอแม่อยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้าน
ที่เมื่อกี้บอกให้ฟังว่าตอนนั้นกินน้อยๆอยู่ ยวนสังกะสียายนางชวนไปตลาดแล้วก็ลูกขึ้นตีกันนะ
เมื่อเห็นว่าพ่อพายเรือกลับมาบ้านเพียงคนเดียวก็เลยถามกับพ่อว่าแม่ของตนไปไหนทำไมไม่กลับมาด้วยกัน
บ่มีเรื่องดีเลยจ้ะเพื่อน
เศรษฐีธารกะก็ตอบบ่ายเบี่ยงไปว่า แม่ของแกเนี่ยมันหนีตามชู้ไปแล้ว นับจากวันนั้นล่ะครับ นางเอื้อยก็จะมานั่งร้องไห้คร่ำครวญคิดถึงแม่อยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านทุกวัน ฝ่ายเศรษฐีธารกะเนี่ยก็กลัวว่าคนจะสงสัย เขาจึงเริ่มเฆี่ยนตีนางเอื้อยอย่างทารุณ เพื่อไม่ให้นางออกมานั่งร้องไห้ให้ชาวบ้านได้เห็น ไม่นานนัก นางเอื้อยก็กลายเป็นเสมือนทาสทำหน้าที่เอาวัวออกไปเลี้ยงอยู่กลางทุ่งนา
ชอบจามไม่มามึง
อิหยังเขารีบบ่ได้
นิดเดียว
ทุ่งนาทุกๆวัน ฝ่ายนางคณิษฐาเนี่ยนะครับ
นิดเดียว
แม้ตอนนี้นางจะกลายเป็นปลาบู่ทองไปแล้ว แต่นางก็ยังคงจำทุกอย่างได้ และก็ยังคงห่วงหานางเอื้อยอยู่นางจึงว่ายน้ำมาอาศัยวนเวียนอยู่บริเวณท่าน้ำหน้าบ้านของเศรษฐีธารกะเฝ้าดูนางเอื้อยนั่งร้องไห้คิดถึงแม่อยู่ทุกวัน
นั่นแหละ อืมพอละ
จนกระทั่งวันหนึ่งครับ นางเอื้อยได้ลงไปอาบน้ำที่ท่าน้ำแม่ปลาบู่ทองจึงเข้ามาหานางเอื้อยแล้วเล่า
อิ่มมาล่ะ ฮะ มันก็ยิ้มนะ
เออกินบ่แล้วมันสิบูด
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังนางเอื้อยเนี่ยดีใจมากๆที่ได้คุยกับแม่อีกครั้ง
หมูลาบหมูบูดได้เลย
นับแต่นั้นมาล่ะครับนางเอื้อยก็มาหาแม่และนำเอารำข้าวไปโปรยให้แม่ปลาบู่กิน
ป้า อะไรมา ลูกพัก
แต่เรียนเป็นผลไม้ที่โปรดที่สุดของยาย
ทุกวันจนวันหนึ่งนางอ้ายบังเอิญมาเห็นนางเอื้อยคุยอยู่กับปลาบู่ทอง จึงนำเอาเรื่องนี้ไปบอกนางคณิษฐี
ทุเรียนน่ะมึงซื้อสายโลด
นางคณิษฐีเนี่ยก็คิดว่าถ้าหากปลาบู่ทองตัวนั้นเป็นนางคณิษฐาจริงๆนางก็จะต้องกำจัดมันให้พ้นทางซะ
โอ้ก็โดดเลย ฮะ บ่ได้
ขณะที่นางเอื้อยออกไปเลี้ยงวัว นางอ้ายก็แอบนำเอารำไปล่อปลาบู่ให้ขึ้นมาหา แล้วก็จับเอาปลาบู่ทองตัวนั้นไปให้นางคณิษฐีฆ่าทิ้ง
เออหมักสูบ
แล้วเอาไปทำเป็นกับข้าว โดยก้างของปลาบู่ทองเนี่ยนะครับ นางคณิษฐีได้โยนให้หมาและแมวกิน ส่วนเกล็ดสีทองของปลาบูก็โยนทิ้งไปไว้ที่สวนหลังบ้าน ซึ่งบังเอิญครับ ว่ามีเป็ดตัวหนึ่งได้เห็นเหตุการณ์ เป็ดตัวนั้นเนี่ยรู้สึกสงสารนางเอื้อย มันก็เลยคุ้ยหาเกล็ดปลาแล้วคาบเอาไว้ในปาก
เคร
เมื่อนางเอื้อยกลับมาจากเลี้ยงวัวแล้ว นางก็หยิบเอารำข้าวเดินไปที่ท่าน้ำหน้าบ้าน แล้วโปรยรำให้กับแม่ปลาบู่เหมือนเคย นางเอื้อยเรียกหาแม่ปลาบู่อยู่นาน แต่ก็ไม่เห็นแม่ปลาบู่โผล่ขึ้นมาให้เห็นเลย นางจึงถามหมากับแมวว่าเห็นปลาบู่ทองไหมแต่หมากับแมวเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับไม่นานนัก
แม่ บอกกับหมาเลยแบบ บอกกับปลาว่าเป็นเราบอกกับหมา
จากหลังบ้านก็เดินมาหานางเอื้อย แล้วก็คายเกล็ดปลาบู่ทองที่อมไว้ในปากออกมาให้นาง นางเอื้อยเนี่ยรู้ทันทีว่าแม่ของนางตายแล้ว นางจึงนำเอาเกล็ดของแม่ปลาบู่ไปฝังไว้
ฟังมันก็เกิดเป็นต้น
เป็นปลาบู่แล้วก็ต้นมะเขือใช่ไหม
ใช่ ต้นมะเขือก็เว้าได้ต่างหากแม่นไง
ก็ไม่ถือว่า
ชายทุ่งพร้อมกับ
เกล็ดอันนี้ปลูกแล้วเป็นต้นอันนั้นมันแข็งที่มันมานอนอยู่นี่
อ๋อ
ขอให้แม่ได้ไปเกิดใหม่
โทรศัพท์เป็นหยังวะที่เขา
ซึ่งทันใดนั้นเองนะครับ
เป็นน้ำเน็ต
ฟ้า
ก็บังเกิดต้นมะเขือเปราะค่อยๆงอกออกมาจากจุดที่นางเอื้อยฝังเกล็ดปลาบู่ทองเอาไว้ซึ่งมันก็คือแม่ของนางนั่นแหละครับที่ได้มาเกิดใหม่เป็นต้นมะเขือเปราะนางเอื้อยความคิดเที่ยวแวะเวียนมาดูแลต้นมะเขือเปราะที่ชายทุ่งทุกวันเวลาที่มีเรื่องทุกข์ใจ
เออ เรื่องอะไรมันขอโทษเลย มันก็ยังให้มันทำช่วงเหมือน มันมึงว่าล่ะ
นางเอื้อยก็จะมาระบายให้ต้นมะเขือฟังตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งครับ นางอ้ายเนี่ยดันมาเห็นนางเอื้อยคุยกับต้นมะเขืออีก
กินหมดไว้
มีแล้วตอนใจอยู่กินมันแบบ
แล้วจึงนำเอาเรื่องนี้กลับไปบอกนางคณิษฐี นางคณิษฐีจึงบอกให้ลูกสาวเนี่ยแอบไปถอนต้นมะเขือต้นนั้นทิ้งซะ แล้วก็เด็ดเอาลูกมะเขือกลับมาให้แม่
เนี่ยเน็ต
อีกแล้วสองแม่ลูกนี่
สามสามตะกี้
สาม
สอง
อืม ถูกมึงเอาโฆษณาเข้ากี่ตัวเนี่ย
กูว่ามันว่างจักร้อยตัว
แล้วก็เด็ดเอาลูกมะเขือกลับมาให้แม่ทำแกง เมื่อกินมะเขือเสร็จแล้วนะครับ พวกนางก็โยนเมล็ดมะเขือทิ้งไป แต่ก็ยังโชคดีอีกครับ เพราะเป็ดตัวเดิมนั่นเอง
อืม
ได้มาคาบเอาเม็ดมะเขือไปเก็บไว้ให้นางเอื้อย
มึงต้องเฮ็ดหยังดอกมึงเป็ดน่ะ
เมื่อนางเอื้อยรู้ว่า
จอบเบิ่งคนอย่างเดียวเป็ด
มา
อืม
ก็ได้
ถอนต้นมะเขือเปราะของนางทิ้ง นางจึงนำเอาเม็ดมะเขือกลับเข้าไปฝังไว้ในป่า แล้วอธิษฐานขอให้แม่เนี่ยเกิดมาเป็นต้นโพต้นใหญ่ เพื่อให้นางได้กราบไหว้บูชา และจะได้ไม่ต้องโดนใครมาถอนทิ้งอีก และด้วยแรงอธิษฐานที่แน่วแน่
เปิดไว้ใจ
เทวดาแถวนั้นจึงบันดาลให้เม็ดมะเขือ งอกออกมาเป็นต้นโพเงินโพทองตั้งตระหง่านอยู่กลางป่าครับ
มาน่าสวย
นับจากวันนั้นนะครับนางเอื้อยก็เที่ยวแวะเวียนมาดูแลต้นโพเงินและโพทองทุก
มันเป็นยังไงแต่อันนี้บ่ผิด
แต่ละก็ไอ้น้ำไม่ซิม
วัน โตเป็นสาวนางก็ยังคงดูแลต้นโพเงินโพทองอย่างดีไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยกระทั่งวันหนึ่งครับพระเจ้า
เรื่องก็บ่ยอมให้เงินผู้ซอย ขนาดมันผู้สื่อมันยังลืม เอาถุงอันนั้นออกมานะไม่เอาไปถุงขยะ
กษัตริย์
แต่ซื้อมาให้เขาบ่อันนี้
สีได้เสด็จประพาสป่าแล้วบังเอิญมาเห็นต้นโพเงินโพทองซึ่งมีความงดงามเป็นอย่างมากจึงอยากจะได้ไปปลูกเอาไว้ในวัง
บัว เอาเพราะว่าหูว่ามันมีอันนี้อยู่ อันแต่ก็กินเขาสิกินนะแม่
พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยก็เลยให้ทหารไปสอบถามดูว่าใครเป็นเจ้าของต้นโพต้นนี้และเมื่อได้ทราบว่า
เอา เขาเหลืออยู่สองตัวสุดท้ายแล้วกู
เอื้อยเป็นผู้ดูแลต้นโพต้นนี้อยู่พระเจ้าพรหมทัต
ซื้อมาจากถุง
สองถุง
จึงรับสั่งให้นางเอื้อยมาเข้าเฝ้า
มันมักหมดเร็ว
อืม
ถุงจังหวะจะขายได้หน่อย
เอื้อยมาถึงเนี่ยนะครับนางก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระเจ้าพรหมทัต
เราแบ่งกิน
คือ
ฟังรวมถึงเรื่องราวที่แม่ของเธอเนี่ย
มีสองถุงแบ่งสาม
อืม
ได้มาเกิดเป็นต้นโพต้นนี้ด้วย
เอาประเทศร่วมกัน แบ่งสาม
เพราะนางเนี่ยไม่อยากจะให้ใครมา
เออกินด้วยเดียวกัน
เออ
พาแม่ของนางอีก
ได้เอามาก
ด้วยความกตัญญู
ต้องไปจะยุติธรรม
และความงดงาม
แก
เดี๋ยวรวยมาก
ทั้งกายและใจของนางเอื้อยเนี่ยนะครับทำให้พระเจ้าพรหมทัต
นั่นแหละมันเอาไปกินหรอกมันเน่าเหรอเน่านะมันเท่
เมตตานางจึงตัดสินใจที่จะอภิเษกสมรสกับนาง
แต่บ้าน
บ่รู้ว่ามันเน่าหรือเปล่า
เอื้อยพร้อมกับจะแต่งตั้งให้นางเป็นพระราชินีเลยนะครับ
มันเสียแล้วมันก็บ่แซ่บคือเก่า
พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยได้สั่งให้ไพร่พลช่วยกันถอนเอาต้นโพเงินโพทองเพื่อนำกลับเข้าไปดูแลอยู่ในวังแต่ไม่มีใครสามารถถอนต้นโพเงินโพทองต้นนี้ขึ้นได้เลยนางเอื้อยจึงเดินเข้าไปหาต้นโพเงินโพทองแล้วกล่าวขออนุญาตแม่บอกว่าจะขอพาแม่ไปอยู่ด้วยกันในพระราชวังเมื่อ
สิไปถอนต้นโพอยู่บัดนี้
อ๋อคือได้ขัวเลยฮะ
พูดจบแล้วพวกทหารก็สามารถถอนต้นโพขึ้นได้อย่างง่ายดายแล้วออกเดินทางกลับเข้าพระราชวังพร้อมกับนางเอื้อยและต้นโพเงิน